สวัสดีครับ มาแล้วนะครับพี่ใครที่ต้องการรถ Isuzu Space Cab สีบรอนซ์เกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ 1,900 cc Blue Power 150 แรงม้า ต่ายมีของแล้วครับเนี่ยแหละครับ ของต่ายสดใสสวยแน่นอนพี่ คันนี้จดทะเบียน 2023 แม็กสวย ยางสวย เครื่องสวย โครงสร้างสวย การันตีได้แน่นอนช่วงล่างเยี่ยม จดทะเบียน 2023 นะครับสำหรับ ISUZU D-MAX Spacecab คันนี้มาในเกียร์ธรรมดาพี่ Blue Power พี่ 1,900 cc เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบใครใช่ต่ายอยากจะแนะนำจริงๆ เพราะคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 11,500 กิโลเมตรเท่านั้นเองพี่ ปีใหม่ไมล์น้อยซื้อรถทั้งทีพี่ต้องดีที่สุดและที่สำคัญต่ายเปิดราคาเพียงแค่ 469,000 บาทพี่ ไม่ว่าพี่จะซื้อช่องทางเงินสด ซื้อช่องทางเงินผ่อนต่ายยินดีรับใช้ยินดีคำปรึกษาพี่ต่ายขายรถยนต์มือสองอยู่ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี สะดวกมาทดลองขับรถได้นะครับ หรือยังไม่สะดวกมาก็โทรติดต่อสอบถามต่ายได้ที่ 094-556-1036 ครับผม 094-556-1036 มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน และที่สำคัญกดติดตามช่องนี้ให้ต่ายสักนิดพี่ เวลารถเข้าใหม่เนี่ยเป็นกำลังใจให้กันนะ แต่ที่สำคัญเลยเข้าปุ๊บไลฟ์ปั๊บเนี่ยพี่ไม่ต้องตกใจพี่ 2023 คันนี้ SDA กล้องหลังมีมาจากโรงงานนะครับพี่จอมีชัดเจน มีแม็กมียางมีอย่างนี้สวยๆ แถมๆไปเลย เอาไปเลยพี่ในราคาเพียงแค่ 469,000 บาท 11,500 กิโลเมตร 2023 รถจอดอยู่ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานีนะครับพี่ 0945561036 พี่ 0945561036 เบอร์ต่ายมีคำตอบให้พี่แน่นอน และที่สำคัญรถสวยๆปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆต่ายมีเยอะมาก ไม่อยากให้พี่ผิดหวัง ซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดพี่รถหนึ่งคันอยู่กับเราไปอีกหลายปี เพราะฉะนั้นมาหาต่ายได้ที่ MC999 เปิดบริการทุกวันพี่ 8 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็น และที่สำคัญเลย ปีต้องใหม่ ไมล์ต้องน้อย ซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดกับ Isuzu D-MAX Spacecab 2023 คันนี้ จัดจำหน่ายในราคา 469,000 บาท สดผ่อนตามใจพี่ตามใจทุกท่าน สวัสดีครับ